อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ
อืมน้องปรับจอแสงให้มันมันสว่างขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็น
ไม่แล้วทีนี้เราลองดูนี้เราจะเจอปัญหาเรื่องการอ่าน sanity ไม่ได้อ่านกราฟไม่ได้
อืม
คราวนี้เป็นคุณลินดาสมิธนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน เดี๋ยว
อ่าแผนที่ดูมุมบนซ้ายเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องมอง
เป็นแผนที่สไตล์ outdoor
ผมมองไม่ค่อยจะเห็นตรง
อ๋อ
เนี่ยมองบนบนท้องฟ้า
โอเค ไม่เป็นไร แผนที่ outdoor แต่ว่าจุดที่เราจะเข้าไปมีแค่บ้านกระต๊อบหลังเดียว
โอ้โห
หยิบอุปกรณ์ไปอ่า พี่แนะนำว่าเราควรใช้เทียนตั้งแต่แรกๆเลยนะ
อืม
รักษา
อ่าเดี๋ยวตั้งตั้งก่อน
ลงลงจากรถแป๊บหนึ่งพร้อมกล้องวิดีโอ
รู้แล้วรู้แล้ว
มีห้องน้ำให้หลบเนี่ย
มันจะหลบได้จริงหรือ
แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยสนใจไหม
มอง มองไม่ค่อยจะเห็นน้อง
โอ้โห ที่ว่ามันจะตกใจจนสติหลุด ก็เพอหลอนกันเองกับหน้ากากนี่แหละวะ
นอนเป็น นั่งที่ พาไปส่องที่อื่นเดี๋ยวน้องตามไป ตามหลังที่
หน้ากากน้องเนี่ยแม่งหลอนยิ่งกว่ายิ่งกว่าไอ้ของจริงอีก
ไหนบ้านอยู่ไหนวะเจอแต่เต็นท์
รักษาแสงเทียนเอาไว้นะ
น้องมีไฟแช็กอยู่
ไม่มีดู เออถ้ามีไฟแช็กอยู่ดีมากเลย
น้องถือมามีแต่ไฟ
เต็นท์เต็นท์ล่างอย่างนี้เปิดไม่ได้
ไหนบ้านอยู่ไหน
โอ้โหนี่ไง มันเป็นโซนกลางเต็นท์ ถ้าได้ยินเสียงอะไรผิดปกติบอกด้วย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
พี่จะ
พี่อัดคลิปได้ไหมอ่ะตอนพี่เล่นอย่างนี้
ไม่ได้อัดครับ
น้อง
ตรงไหน
น้องไปน้องไม่มีไฟฉายมองไม่เห็น
อ้าวน้องไม่เอาไฟฉายมาเหรอ
ไม่ได้ติดนะ
อ่างั้นเดินตามพี่มา
ก็เนี่ยแหละถึงตามพี่มาตลอด ถ้าเห็นพี่หันมาไม่เห็นน้องก็รอข้างล่าง
อ่ะพี่รอแล้วพี่รอแล้ว
ลูกฟุตบอลก็กิ้งไปให้
อุ๊ยนี่ไงของดีถ่ายก่อนถ่ายก่อนเก็บตังค์
เอาถ่าย แล้วก็ไปคุยด้านหน้าตรงรถดีกว่า
ถ้าคุยพร้อมกันโดยมีเทียนอยู่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เอาไหมลองดูเลย
เดี๋ยวน้องตั้ง
Where are you?
อ่านไม่ทันเลย
สอง สอง
สะกดให้ที ที่มองไม่เห็น
กดอะไรอะ
บอดนะสะกดกระดานที่มองไม่เห็นคำว่ามันอยู่ไหน
น้องก็มองไม่เห็น อย่าถามเลยโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วเสียงหัวใจ อยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ทำไมน้องไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มันมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่กำลังจะโดนแล้ว
เอาน้องโดนก่อน
พี่โดน
ยิบโดนด้วย ตายยกคู่พี่
โอ้ย
ตายยกคู่
เก็บเงินอีกยาวเลย
ตายยกคู่เลย ดับเบิลเลย เรียบร้อย ดูกระตุกมากเลยเนี่ยต้องปรับไฟ ไฟมันเกิน เมื่อกี้น้องปรับสูงเกิน
ไปเดี๋ยวน้องโดนเนี่ยเหรอ
โดนดิก็บอกว่า double นะพี่ไม่ได้ยินที่น้องพูดเลยเหรอ แบนทีครับ
บัญชีเอาไว้เอาด่านเมเปิลนี่ไหม
ฮะ ด่านนี่ด่านนี้เหรอด่านไหนอะ
จะ